ถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหมวันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง
<laughs> หรือรักฉันจะ จบยัง ยังอ่ะ อ่ะทีนี้มาเล่นกับเครื่องดนตรีอ่ะพี่สิทธิ์เป็นตากล้อง อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่นะ
ที่จบ
อันนี้อันนี้เราถ่ายวิดีโออยู่ ที่ทีนี้เราจะเล่นกับกีตาร์ละมา ทีนี้จริงๆอ่ะถ่ายถ่ายไปทั่วเลยนะพี่สิทธิ์พี่สิทธิ์ไม่ต้องกดนะเพราะว่าครูกดละอ่านี่เป็นถ่ายวิดีโอ
อยู่ข้างใน ครับ ถ่ายวิดีโอ
อ่าไม่ต้องกดละ อ่าเอาที่สุดเดี๋ยวครูเก็บภาพไว้เอาภาพที่ประทับใจที่สุดเลย
รักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง
คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง
จันทร์คืนแรงวับแวมมีเพียง งไกล คงดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวง
คอยรักที่จะเติมเต็มในสวง
มารีให้ควายอะไร
ใจครึ่งดวงเฝ้ารอมาเนิ่นนาน จันทร์เอ๋ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง
สุดยอดสุดยอดปรบมือหน่อยเร็วดังๆ ผ่านครับผ่านเพลงนี้ผ่าน เพลงนี้ผ่านต่อไป เพลงชั้นสูงสำหรับคนชั้นสูง ใช่ไหม
มาเล้งมาเล้ง
โรงเรียนอื่นนี่ไม่ได้ฟังนะนอกพิเศษนอก ดีมาก
มาเล้งมาเล้ง